สวัสดี FC โทนี่ชี้บอลเด็ดเจอกันเป็นประจำทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ก่อนอื่นมาสรุปผลงานทางบ้านเขียวของโทนี่กันก่อนครับระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลครับคู่นี้กดไปที่สกอร์สูงก็จบไปที่เสมอกันไป2-2 ก็อร่อยกันไปครับ มาต่อด้วยโครงการชุดใหญ่ของโทนี่อีกแล้ว คู่ของพลีมัธกับมิลวอลครับคู่นี้พลีมัธก็กดไป5-1 คู่ของซันเดอร์แลนด์กับลูตันครับคู่นี้ซันเดอร์แลนด์ก็กดไป2-0 คู่ของเชฟฟิลด์กับโบโรครับคู่นี้เชฟฟิลด์ก็กดโบโรไป3-1สำหรับชุดใหญ่ของโทนี่ก็ทำงานกันอีกแล้วครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ของโทนี่กันด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการแนวทาง VIP ดีๆแบบนี้ก็สามารถแอดมารับกันได้ฟรีที่ Line @by84 ตัวครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ @by แล้วก็84ตัวครับ วันนี้มีกิจกรรมทายสกอร์มาให้ร่วมสนุกกันอีกแล้วครับระหว่างคู่ของอักมากับกาลาตาซาราย กติกาง่ายๆครับเพียงแค่ทายผลสกอร์ลงในคอมเมนต์หน้า YouTube ครับแล้วก็แคปหน้าจอส่งมาที่ทางบ้านเขียวของโทนี่ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ทายสกอร์ถูกครับก็รับรางวัลจากพวกเราทีมงานโทนี่ชี้บอลเด็ดกันได้ครับ อย่าลืมแคปหน้าจอส่งคำตอบมาที่ @by84 ตัวครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ @by แล้วก็84ตัวก่อนจะไปรับฟังทัศนะของวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องโทนี่กันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารับฟังทัศนะของวันนี้กันต่อได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกไปที่รายการยูโรปาลีกครับระหว่างอักมาทีมจากฮอลแลนด์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาลาตาซารายจากตุรกี มาดูผลงานในลีกของเจ้าบ้านอักมากันก่อนครับลงเตะไป 22 นัดชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 6 เก็บไปแล้ว 40 แต้มรั้งอันดับ 4 ของลีกวิเลจอยู่ที่ 54.5% กาลาตาซารายครับลงเตะไปแล้ว 21 นัดชนะ 18 เสมอ 3 ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนในลีกครับเก็บไปแล้ว 57 แต้มรั้งจ่าฝูงของลีกวิเลจอยู่ที่ 85.7% สถิติของทั้งคู่เจอกันมา 1 ครั้งครับก็จบไปที่ผลเสมอกันไป1-1ครับอักมาก็เก็บเรทราคาไปครับแล้วก็ไปจบที่สกอร์ต่ำมาดูผลงาน 5 นัดหลังของอักมากันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะสโวไปได้2-0เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.7 ลูกเสียไป 0.9 ลูกต่อเกมแล้วก็ 5 นัดหลังของผู้มาเยือนอย่างกาลาครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดบุกไปอัดโบโลไซแตกกับ4-1เก็บเรทราคาไปได้ 1 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.2 ลูกเสียไป 1.2 ลูกต่อเกมรายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ครับของอักมามีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกันทั้งหมด 5 รายแล้วก็มีติดโทษแบนเพิ่มไปอีก 1 รายส่วนผู้มาเยือนครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไป 1 รายแล้วก็ติดโทษแบนไปอีก 3 ราย วิกตอร์โอซิมเทนครับวันนี้ก็จะหมดสิทธิ์ลงช่วยทีม ขาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของอักมาจะมาในแผน 4-3-3 แผงเกมรุกนำทีมโดยพารอดครับทำไปแล้ว 12 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ทางฝั่งของกาลาครับวันนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 แผงเกมรุกวันนี้ก็จะนำทีมโดยเมอร์เชนครับทำไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับอามาครองบอลไปอยู่ 40% ครับยิงไปทั้งหมด 12 ครั้งเข้ากรอบไป 5 ครั้งกาลาครองบอลไปเหนือกว่าครับ 60% ยิงไปทั้งหมด 19 ครั้งเข้ากรอบไป 5 ครั้งจบเกมก็เสมอกันไปที่ 1-1 ครับราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอผู้มาเยือนครับ ค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.80 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่ง ก็จากผลงานที่เจอกันมา 1 ครั้งครับในบ้านของอักมาก็เสมอกันไปที่1-1 ส่วนผลงานเกมในบ้าน 5 นัดหลังของอังมาก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัดครับและก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว แล้วผลงาน 5 นัดหลังของกาลาครับที่เล่นเกมนอกบ้านก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 3 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 ผลงานโดยรวมก็คู่คี่สูสีกันครับ อักมาวันนี้ถึงแม้จะได้เล่นในถิ่นของตัวเองก็ตามครับแต่โทนี่มองว่าเกมรุกของกาลาตาสลายครับค่อนข้างดุดันเหลือเกินในฤดูกาลนี้ ในลีกของพวกเขา 21 นัดยิงไปได้มากถึง 54 ประตูครับ แล้วที่สำคัญเกมนอกบ้านของพวกเขา 10 นัดยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับโทนี่มองว่าวันนี้ก็น่าจะบุกไปเฉือนเอาชนะอักมาได้ครับคาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่2-1ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งผู้มาเยือนอย่างกาลาตาสลายครับ แล้วอย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกทายผลสกอร์สำหรับคู่นี้กันด้วยนะครับ เพียงแค่ทายสกอร์ลงในคอมเมนต์ช่อง YouTube แล้วก็แคปหน้าจอส่งมาที่ Line @by84 ตัวครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ @by แล้วก็84 ตัว มาต่อที่คู่ที่ 2 ครับระหว่างปอร์โต้ทีมจากโปรตุเกสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรม่าทีมจากอิตาลี มาดูผลงานในลีกของปอร์โต้กันก่อนครับลงเตะไปแล้ว 21 นัดชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ 4 เก็บไปแล้ว 43 แต้มรั้งอันดับ 3 ของลีกวิเลจอยู่ที่ 61.9% โรม่าลงเตะไปแล้ว 24 นัดชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 8 เก็บไปแล้ว 34 แต้มรั้งอันดับ 9 ของลีกวิเลจอยู่ที่ 37.5% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ครับเจอกันมาทั้งหมด 6 ครั้งก็เป็นทางฝั่งของปอร์โต้ครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอ 2 แล้วก็แพ้ให้กับโรม่าไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ นัดล่าสุดที่เจอกันปอร์โต้ก็เสมอกับโรม่าไปที่1-1ครับเก็บเรทราคาไปได้ 3 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัด แล้วผลงาน 5 นัดหลังของปอร์โต้ก็เก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 3 แพ้ 1 นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนไปครับ1-1ไม่สามารถเก็บเรทราคาได้จบสกอร์สูงไป 1 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.3 ลูกเสียไป 1.1 ลูกต่อเกม แล้ว 5 นัดหลังของโรม่าครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดก็บุกไปเอาชนะเวนิสถึงถิ่นได้ครับ1-0เก็บเรทราคาไปได้ 3 นัด จบสกอร์สูงไป 2 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.5 ลูกเสียไป 1 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บไป 3 ราย ส่วนผู้มาเยือนอย่างโรม่าไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาครับคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของเจ้าบ้านจะมาในแผน 3-5-2 คู่กองหน้าวันนี้ก็จะเป็นอาเกฮวายืนคู่กับเปเป้ ส่วนทางฝั่งโรม่าครับวันนี้จะมาในแผน 3-4-2-1 3ประสานแนวรุกก็อยู่กันครบครับไม่ว่าจะเป็นเอสราวี ดิบาล่า และก็ดอบบิก ส่วนผู้เล่นจับตามองวันนี้ของทางฝั่งปอร์โต้ก็จะเป็นซามูเอล อาเกโฮวาตอนนี้ก็ทำไปแล้ว 13 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับปอร์โต้ก็ครองบอลไปมากถึง 62% ครับยิงไปทั้งหมด 10 ครั้งเข้ากรอบไป 6 ครั้ง โรม่าครองบอลไปอยู่ 38% ยิงไปทั้งหมด 5 ครั้งเข้ากรอบไป 2 ครั้ง จบเกมก็เสมอกันไปที่1-1 ครับแล้วราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านครับปอร์โต้ต่อไปที่ราคาปอปอค่าน้ำไปจ่ายไปที่ 1.00 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง ก็จากผลงานเจอกันที่ผ่านมาครับก็เป็นทางฝั่งของปอร์โต้ที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่า 2 นัดล่าสุดที่เจอกันโรม่าก็บุกมาเสมอปอร์โต้ไป 1 นัดครับแล้วอีก 1 นัดก็แพ้ให้กับปอร์โต้ไป 2-1 ส่วนผลงาน 4 เกมหลังของปอร์โต้ครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 2 แพ้ 1 ส่วนผลงานเกม 5 นัดหลังของโรม่าครับที่เล่นเป็นเกมเยือนเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 1 แพ้ไป 2 ผลงานโดยรวมก็ถือว่าคู่คี่สูสีกันครับสำหรับคู่นี้ แต่ปัญหาของโรม่าก็จะอยู่ที่เกมนอกบ้านของพวกเขาครับ 12 นัดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 นัดเท่านั้น แล้วก็ยิงได้เพียงแค่ 11 ประตูจาก 12 นัดครับแล้วก็เสียไปถึง 17 ประตู และวันนี้จะต้องบุกมาเยือนปอร์โต้ครับโทนี่มองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับโรม่าแน่นอนครับ แล้วยิงผลงานเกมในบ้านของปอร์โต้ครับทำได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมครับ 11 นัดในลีกชนะ 9 เสมอ 2 ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับแล้วยิงได้มากถึง 27 ประตูเสียไปเพียงแค่ 4 ประตูเท่านั้น โทนี่มองว่าวันนี้ปอร์โต้น่าจะเปิดบ้านอัดโรม่าไปได้ครับคาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่2-0 ครับโทนี่ก็เลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านปอร์โต้ครับ มาต่อที่คู่ที่3ระหว่างเจ้าบ้านซาโลนิก้าทีมจากกรีซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเตอัวบูคาเรสต์ทีมจากโรมาเนีย มาดูผลงานในลีกของซาโลนิก้ากันก่อนครับลงเตะไป 22 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 12 นัดเสมอ 4 แพ้ 6 เก็บไปแล้ว 40 แต้มรั้งอันดับ 4 ของลีก win rate อยู่ที่ 54.5% สเตอัวบูคาเรสต์ครับลงเตะไปแล้ว 26 นัดชนะ 12 เสมอ 10 แพ้ 4 เก็บไปแล้ว 46 แต้มรั้งอันดับ 2 ของลีก win rate อยู่ที่ 46.2% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่เจอกันมาทั้งหมด 4 นัดครับเป็นทางฝั่งของซาโลนิก้าเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ให้กับสเตอัวบูคาเรสต์ไป 2 นัด นัดล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับสเตอัวบูคาเรสต์ไปครับ1-0 เก็บเรทราคาไปได้ 1 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัด ส่วนผลงาน 5 เกมหลังครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดแพ้ไป 2 นัดล่าสุดบุกไปอัดเครเต้ถึงถิ่นครับไส้แตกไป 5-0 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.5 ลูกเสียไปเพียงแค่ 0.8 ลูกต่อเกมเท่านั้น ส่วน 5 นัดหลังของสเตอัวบูคาเรสต์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเซฟซี่ไปได้ครับ3-0 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 1 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูกเสียไปเพียงแค่ 0.9 ลูกต่อเกมเท่านั้น รายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับวันนี้ของซาโลนิก้ามีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกันทั้งหมดอยู่ 7 ราย สเตอัวบูคาเรสต์ครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกันทั้งหมด 2 รายคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของซาโลนิก้าจะมาในแผน 4-4-2 นำทีมโดยศูนย์หน้าตัวเก่าวัย 32 ปีครับซามาตาทำไปแล้ว 2 ประตู ส่วนทางฝั่งสเตอัวบูคาเรสต์ครับวันนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 นำทีมโดยหน้าเป้าอย่างเดเนียลบลีเกียทำไปแล้ว 12 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับซาโลนิก้าครองบอลไปมากถึง 65% ยิงไปทั้งหมด 28 ครั้งเข้ากรอบไป 6 ครั้งสเตอัวบูคาเรสต์ครองบอลไปเพียงแค่ 35% ครับยิงไปทั้งหมด 6 ครั้งเข้ากรอบไป 2 ครั้งแต่จบเกมเป็นทางฝั่งของสเตอัวบูคาเรสต์ครับเก็บชัยชนะไปได้1-0 มาดูที่ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านซาโลนิก้าต่อไปที่ราคาครึ่งควบลูกค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.97 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง ก็จากผลงานที่เจอกันมา 4 นัดก็เป็นทางฝั่งของสเตโอบูคาเรสต์ครับที่ทำผลงานได้ดีกว่า ส่วนผลงาน 5 นัดหลังของซาโลนิก้าครับที่เล่นในถิ่นของตัวเองเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดแพ้ไป 2 ส่วน 5 นัดหลังของสเตโอบูคาเรสต์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 ผลงานโดยรวมก็ถือว่าทางฝั่งสเตโอบูคาเรสต์ครับทำผลงานได้เหลื่อมกว่าเล็กน้อยถึงแม้สเตโอบูคาเรสต์จะทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับแต่สถิติที่เจอกันนัดที่ผ่านมา รูปเกมทางฝั่งของสเตโอบูคาเรสต์สู้ไม่ได้เลยครับครองบอลไปเพียงแค่ 35% เท่านั้น ทางฝั่งของซาโลนิก้าครองบอลไปมากถึง 65% แล้วก็ยิงไปถึง 28 ครั้งแต่เพียงแค่ไม่เป็นประตูเท่านั้นครับรูปเกมโดยรวมทางฝั่งซาโลนิก้าทำได้เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ และวันนี้ก็จะได้เล่นในถิ่นของตัวเองอีกครั้ง โทนี่มองว่าวันนี้ก็ไม่น่าจะปล่อยให้ทางสเตโอบูคาเรสต์ครับมีแต้มติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนคาดว่าทางฝั่งของซาโลนิก้าน่าจะเปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของสเตโอบูคาเรสต์ไปได้ คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่1-0ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านซาโลนิก้าครับ มาต่อที่คู่ที่ 4 ครับเจ้าบ้านทเวนเต้ทีมจากฮอลแลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโดกริมทีมจากนอร์เวย์มาดูผลงานในลีกของทเวนเต้กันก่อนครับลงเตะไปแล้ว 21 นัดชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 5 เก็บไปแล้ว 36 แต้มรั้งอันดับ 6 ของลีก win rate อยู่ที่ 47.6% ส่วนโบโดกริมในลีกยังไม่ได้เริ่มการแข่งขันสถิติ Head to Head ของทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ มาดูที่ผลงาน 5 นัดหลังของทเวนเต้กันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 แพ้ 1 นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับฮีเดนวินไปครับ3-3 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 4 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2.3 ลูกเสียไป 1.9 ลูกต่อเกม ส่วนผลงานที่ผ่านมาของโบโดกิมครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 1 แพ้ไป 2 นัดล่าสุดโบโดกิมก็บุกไปเสมอกับนิสที่1-1ครับเก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2 ลูกเสียไป 1.8 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านทเวนเต้มีผู้เล่นบาดเจ็บไป 1 รายครับส่วนโบโดกิมมีผู้เล่นบาดเจ็บไป 3 ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของเจ้าบ้านจะมาในแผน 4-2-3-1 นำทีมโดยศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างฟานวอลฟส์วิงเคิลวันนี้ก็จะสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมครับทำไปแล้ว 5 ประตู รายงานแผนการเล่นของทางฝั่งโบโดกิมยังไม่มีรายงานแผนเข้ามาครับ ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านสเวนเต้ต่อไปที่ราคาครึ่งลูกค่าน้ำจ่ายไปที่ 0.95 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูก จากผลงาน 2 นัดล่าสุดของทเวนเต้ครับที่เล่นในถิ่นของตัวเองก็เก็บชัยชนะไปได้ทั้ง 2 นัด ส่วนโบโดกริมกับ 5 นัดหลังที่เล่นเป็นเกมเยือนเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 นัด ตอนนี้โบโดกิมก็จะเหลือแค่รายการยูโรปาลีกแล้วก็เกมอุ่นเครื่อง ซึ่งในลีกของนอร์เวย์ครับยังไม่มีการแข่งขัน ซึ่งทำให้โบโดกริมครับมีรายการเตะค่อนข้างน้อย โทนี่มองว่าโดยสภาพความพร้อมของทีมยังไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ครับสำหรับโบโดกริม แล้วผลงานเกมเยือนก็ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับโทนี่มองว่าวันนี้เจ้าบ้านทเวนเต้น่าจะเปิดบ้านเก็บชัยชนะเหนือโบโดกริมไปได้ครับคาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่3-1ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างทเวนเต้ครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการรับแนวทาง VIP ก็สามารถแอดมารับกันได้ฟรีครับที่ LINE @by84 ตัวครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ @by แล้วก็84 ตัวครับ มาต่อที่คู่ที่ 5 ครับระหว่างเจ้าบ้านมิดทิแลนด์ทีมจากเดนมาร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลโซซิดาดทีมจากสเปน มาดูผลงานในลีกของมิดทิแลนด์กันก่อนครับลงเตะไป 17 นัดชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 4 เก็บไปแล้ว 33 แต้มรั้งอันดับ 2 ของลีก win rate อยู่ที่ 58.8% โซซิดาดกับลงเตะไป 23 นัดชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 10 เก็บไป 31 แต้มรั้งอันดับ 7 ของลีก win rate อยู่ที่ 39.1% สถิติ Head to Head ทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับมาดูที่ผลงาน 5 นัดหลังของมิดทิแลนด์กันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 นัดล่าสุดมิดทิแลนด์เปิดบ้านเอาชนะเวเจนไปได้ครับ2-1 เก็บเรทราคาไปได้ 3 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูกเสียไป 1.2 ลูกต่อเกม ทางฝั่งของโซซิดาดครับ 5 นัดหลังเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัด แพ้ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเอสปันยอนไปได้ครับ2-1 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.4 ลูกเสียไป 1.1 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้มีผู้เล่นบาดเจ็บไป 3 รายครับส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บไป 3 รายเช่นกันคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของเจ้าบ้านมิดทิแลนด์จะมาในแผน 4-2-3-1 นำทัพโดยศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างอดัมบุกซ่าครับทำไปแล้ว 5 ประตู ส่วนทางฝั่งโซซิดาดครับวันนี้จะมาในแผน 4-1-4-1 นำทัพโดยหน้าเป้าอย่างออสคาซันครับทำไปแล้ว 3 ประตู มาดูที่ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านโซซิดาดต่อไปที่ราคาครึ่งลูกค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 1.05 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง จากผลงาน 5 เกมหลังของมิดทิแลนด์ครับที่เล่นในถิ่นของตัวเองเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 แพ้ 1 ส่วนผลงานเกมนอกบ้านของโซซิดาดครับ 4 นัดหลังเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวครับแล้วก็ 3 นัดล่าสุดก็แพ้ไปทั้ง 3 นัดรวด ก็ยังถือว่าเป็นปัญหาหลักของโซซิดาดครับที่เล่นเกมนอกบ้าน 11 นัดในลีกเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 4 นัดเท่านั้น ยิงได้ 8 ประตูและก็เสียไป 7 ประตู ค่อนข้างที่จะไม่กล้าแลกกล้าบวกสักเท่าไหร่ครับสำหรับเกมนอกบ้านของโซซิดาด ส่วนผลงานในลีกของมิดทิลแลนด์ครับที่เล่นเกมในบ้าน 8 นัดเก็บชัยชนะไปได้ถึง 7 นัดหลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นได้ 16 ประตูและก็เสียไป 9 ประตู ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ทำผลงานในบ้านได้ค่อนข้างยอดเยี่ยม วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโซซิดาดครับถึงแม้ทีมอย่างโซซิดาดจะชื่อชั้นดีกว่าก็ตามครับแต่เกมนอกบ้านของโซซิดาดก็ไม่ไหวเอาซะเลยครับโทนี่มองว่าวันนี้เจ้าบ้านอย่างมิดทิลแลนด์ไม่ถึงขั้นกับแพ้ครับคาดว่าคู่นี้น่าจะไปจบอยู่ที่เสมอกันไปที่1-1ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างมิดทิลแลนด์ครับ มาต่อกันที่คู่ที่ 6 ครับระหว่างเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ทีมจากตุรกีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอันเดอร์เลชทีมจากเบลเยียมครับมาดูผลงานในลีกของเฟเนบาเช่กันก่อนครับลงเตะไป 22 นัดชนะ 17 เสมอ 3 แพ้ 2 เก็บไปแล้ว 54 แต้มรั้งอันดับ 2 ของลีก win rate อยู่ที่ 77.3% อันเดอร์เลชลงเตะไปแล้ว 25 นัดชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ 7 เก็บไปแล้ว 42 แต้มรั้งอันดับ 4 ของลีก win rate อยู่ที่ 48% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่เจอกันมาทั้งหมด 5 ครั้งครับเฟเนบาเช่เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอันเดอร์เลชไปได้ครับ2-0 เก็บเรทราคาไปได้ 3 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัด มาดูผลงาน 5 นัดหลังของเฟเนบาเช่กันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 1 นัดล่าสุดบุกไปเอาชนะอารัญญาได้2-0 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 4 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมสูง 12.7 ลูกเสียไปเพียงแค่ 0.9 ลูกต่อเกมเท่านั้นส่วน 5 นัดหลังของอันเดอร์เลชครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 1 แพ้ 2 นัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะอันเวิร์ปไปได้2-0 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 3 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.5 ลูกเสียไป 1.3 ลูกต่อเกมรายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ครับของทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกันทั้งหมด 5 รายส่วนผู้มาเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกันทั้งหมด 3 รายแล้วก็ติดโทษแบนเพิ่มไปอีก 1 ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของเจ้าบ้านจะมาในแผน 3-4-1-2 นำทัพโดยตัวหลักอย่างเฟรดแล้วก็เซโก้ครับเซโก้ก็ทำไปแล้ว 12 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ ส่วนทางฝั่งอันเดอร์เลชครับวันนี้จะมาในแผน 4-3-3 นำทัพแผงเกมรุกโดยดอบเบิร์กครับทำไปแล้ว 14 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ต่อไปที่ราคา 1 ลูกค่าน้ำจ่ายที่ 0.85 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 จากผลงานการเจอกันที่ผ่านมาก็เป็นทางฝั่งของเฟเนบาเช่ครับที่ทำผลงานได้ดีกว่า แล้วผลงาน 5 นัดหลังสุดที่เฟเนบาเช่เล่นในบ้านของตัวเองครับก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัดเสมอไป 1 ส่วน 5 นัดหลังของอันเดอร์เลชที่เล่นเกมนอกบ้านก็ไม่ขี้เหร่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดจาก 5 นัดเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เฟเนบาเช่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่เล่นในบ้านค่อนข้างยอดเยี่ยม 10 นัดเก็บชัยชนะไปได้ถึง 9 นัดแล้วก็หลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวครับทำได้ถึง 25 ประตูเสียไป 10 ประตูครับส่วนอันเดอร์เลชก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับเกม 12 นัดที่เขาเล่นเป็นเกมเยือนครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง 5 นัดแล้วก็แพ้ไป 4 นัดได้ 17 ประตูแล้วก็เสียไปเพียงแค่ 10 ประตูเท่านั้น ฤดูกาลนี้ไม่เหมือนที่ผ่านมาที่เจอกับเฟเนบาเช่ครับที่เจอกันนัดล่าสุดก็ย้อนกลับไปปี 2018 นู่นเลยครับที่เฟเนบาเช่เอาชนะไปได้2-0 แต่มาวันนี้รับรองว่าอันเดอร์เลทไม่เหมือนกับที่ผ่านมาแน่นอนครับ เกมรับของอันเดอร์เลทค่อนข้างเหนียวแน่นครับ โทนี่มองว่าวันนี้ถ้าเฟเนบาเช่จะชนะได้ก็ไม่น่าจะเกินราคาแต้มต่อกับแต่โทนี่คาดว่าคู่นี้น่าจะไปจบที่เสมอกันมากกว่าแล้วก็คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่1-1ครับโทนี่ขอเลือกซื้อเกมรับอย่างอันเดอร์เลทครับ มาต่อที่คู่ที่ 7 ครับไปที่รายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกกันบ้างระหว่างเจ้าบ้าน KAA เกนกับทีมจากเบลเยียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติสทีมจากสเปน มาดูผลงานในลีกของเกนกันก่อนครับลงเตะไป 25 นัดชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 6 เก็บไปแล้ว 37 แต้มรั้งอันดับ 6 ของลีกวิเลจอยู่ที่ 36% เบติสลงเตะไป 23 นัดชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ 8 เก็บไปแล้ว 29 แต้มรั้งอันดับ 11 ของลีกวิเลจอยู่ที่ 30.4% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับมาดูที่ผลงาน 5 นัดหลังของเกนกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอไป 4 นัดล่าสุดเสมอกับเมเชเลนไป 3-3 เก็บเรทราคาไปได้ 1 นัดจบสกอร์สูงไป 1 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.1 ลูกเสียไป 0.9 ลูกต่อเกมส่วน 5 นัดหลังของเบติส เก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 1 แพ้ 3 นัดล่าสุดพลาดท่าบุกไปแพ้ให้กับเซลตาบิโก้ถึงถิ่นครับ3-2 เก็บเรทราคาไปได้ 2 นัดจบสกอร์สูงไป 4 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 1.2 ลูกเสียไป 1.6 ลูกต่อเกมรายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับวันนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านเกนมีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกันทั้งหมด 5 รายส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนเบติสก็มีผู้เล่นบาดเจ็บไป 5 รายเช่นกันครับคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของเจ้าบ้านจะมาในแผน 3-5-2 คู่หน้าจะเป็นวานเซียยืนคู่กับซอนโก้ ส่วนทางฝั่งเบติสครับวันนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 นำทัพโดยเอสโก้กับแอนโทนี อิสโก้วันนี้ก็จะสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมครับทำไปแล้ว 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ ราคาต่อรองวันนี้เปิดที่ฝั่งผู้มาเยือนอย่างเบติสต่อไปที่ราคาปปค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.98 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง ผลงาน 5 เกมหลังของเก้นที่เล่นในถิ่นของตัวเองเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 1 แพ้ 2 ส่วน 5 เกมหลังของเบติสที่เล่นเป็นเกมเยือนครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดแพ้ 3 นัด ผลงานของเบติสช่วงหลังก็มีสะดุดกันให้เห็นเหมือนกันครับ แต่ชื่อชั้นทางวงการฟุตบอลก็ถือว่าดีกว่าทางเก้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับเบติส โทนี่มองว่าถ้าเทียบนักเตะตัวต่อตัวทางฝั่งของเบติสครับดูดีกว่าคาดว่าจะบุกไปเฉือนเอาชนะทางฝั่งของเจ้าบ้านเกนได้ครับคาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่2-1ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งผู้มาเยือนอย่างเบติสครับ มาปิดท้ายกันที่คู่ที่ 8 ครับระหว่างเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนทีมจากเดนมาร์กเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไฮเดนแฮมทีมจากเยอรมัน มาดูผลงานในลีกของโคเปนเฮเกนกันก่อนครับ17 นัดเก็บชัยชนะไปได้ 9 เสมอ 6 แพ้ 2 เก็บไปแล้ว 33 แต้มรั้งจ่าฝูงของลีกวิเลจอยู่ที่ 52.9% ไฮเดนแฮมลงเตะไปแล้ว 21 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไป 15 เก็บไป 14 แต้มรั้งอันดับ 16 ของลีกวิเลจอยู่ที่ 19% สถิติ Head to Head ของทั้งคู่ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับมาดูผลงาน 5 นัดหลังของโคเปนเฮเกนกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดแพ้ 3 นัดล่าสุดบุกไปแพ้กับอาฮูสครับ4-3 ไม่สามารถเก็บเรทราคาได้ครับจบสกอร์สูงไป 2 นัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ 2 ลูกเสียไป 1.1 ลูกต่อเกม ส่วนไฮเดนแฮมกับ 5 นัดหลังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 4 4 นัดหลังนี่ก็แพ้ไปทั้ง 4 นัดรวด นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้กับไฟบวกกับ1-0 เก็บเรทราคาไปได้ 1 นัดจบสกอร์สูงไป 2 นัด อัตราการยิงเฉลี่ยเกมอยู่ที่ 1 ลูกเสียไป 1.9 ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บครับโคเปนเฮเกนมีผู้เล่นบาดเจ็บไปด้วยกันทั้งหมด 4 ราย แต่ทั้ง 4 รายก็รอเช็คฟิตอีกทีนึงครับว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่าแต่คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ส่วนทางฝั่งไฮเดนแฮมก็มีผู้เล่นบาดเจ็บไปอยู่ 1 ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของโคเปนเฮเกนจะมาในแผน 4-2-3-1 นำทัพโดยแคลสซันวันนี้ก็จะสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมครับทำไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ส่วนไฮเดนแฮมครับวันนี้จะมาในแผน 4-2-3-1 นำทัพโดยเอเดนแบ็กวันนี้ก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางทำไปแล้ว 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนต่อไปที่ราคาครึ่งควบลูกค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ 1.03 ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่ง จากผลงานโดยรวมของทั้ง 2 ทีมกับทางฝั่งของโคเปนเฮเกนทำผลงานได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วยิ่งเป็นเกมเล่นในบ้านของโคเปนเฮเกนครับในลีก 9 นัดยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับยิงได้ไปถึง 20 ประตูและก็เสียไปเพียงแค่ 10 ประตูเท่านั้น ส่วนทางฝั่งไฮเดนแฮมก็เมื่อเล่นเป็นเกมเยือน 11 นัดในลีกครับชนะไปเพียงแค่ 2 นัดแพ้ไปถึง 8 นัดได้ 16 ประตูและก็เสียไปมากถึง 25 ประตู 10 เกมหลังของพวกเขาในเก็บชัยชนะไปเพียงแค่นัดเดียวครับนั่นก็คือเกมในบ้าน ที่เอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไปได้ครับ2-0 ที่เหลือก็แพ้ไปทั้งหมด 7 นัด โทนี่มองว่าวันนี้บุกมาเยือนโคเปนเฮเกนครับซึ่งทำผลงานในบ้านได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมก็ไม่น่าจะรอดกลับไปเหมือนกัน คาดว่าคู่นี้น่าจะไปจบอยู่ที่สกอร์โคเปนเฮเกนเอาชนะไปได้ในสกอร์2-1ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ 8 คู่ในค่ำคืนนี้เดี๋ยวโทนี่จะมาสรุปให้ดูกันอีกทีนึงครับว่าโทนี่เลือกกดไปตัวไหนบ้าง คู่แรกเลือกกดไปที่กาลาตาซาราย คู่ที่ 2 เลือกกดไปที่ปอร์โต้ครับคู่ที่ 3 เลือกกดไปที่ซาโลนิก้าคู่ที่ 4 เลือกกดไปที่ซาเวนเต้คู่ที่ 5 เลือกกดไปที่มิทิแลนด์ คู่ที่ 6 เลือกกดไปที่อันเดอร์เลดคู่ที่ 7 เลือกกดไปที่เรอัลเบติสคู่ที่ 8 เลือกกดไปที่โกเปนเฮเกน สรุปจบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคืนนี้ ก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องโทนี่กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ